tá ขึ้นมาทางนี้ขึ้นทางนี้มีทางขึ้น oh my god 我听见了。我有。爬的没？爬了，爬了，挺舒服。 ก็ไปล่ะไป,ไปไไจะ,ปะ,จะมีอะไรร ไปแล้วมั้งมอนเันาตอนขึ้นเนี่ย